เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีชาวโลกด้วยนะครับผม อยู่กับผม GakGreen Channel นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ แต่ว่าเราอยู่ใน mod Pixelmon นะครับ แล้ววันนี้เราจะเล่น Lucky Block กัน วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมาเล่นกับพี่หมี สิบสองโซซิเวอร์ของเรานั่นเอง
วู้สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแข่งกันนะครับ เราจะแข่งกันสองรอบ รอบแรกคือใครเปิดหมดก่อนถือว่าชนะ รอบที่สองคือจะ battle กันสองในสามนะครับ เราจะจัดกันสามทีมแล้วไป battle กันแบบเอ่อ double ไหมครับ double battle เนาะ
ก็ดีนะ double สักสองรอบ
โอเคครับ ส่วนคนที่ถึงคนแรก เราจะมีตู้สุ่มพิเศษให้นะฮะ วัดดวงว่าคุณจะได้ของดีหรือเปล่า
เอ๊ะแล้วในตู้สุ่มนี่มีอะไรเอ่ย
จะมีกำไลไดแม็กครับ จะมีกำไล mega บวกเลือกหิน mega ได้หนึ่งตัว แล้วก็กำไล mega บวกเลือกหิน Z หนึ่งอันนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นเกลือเค็มๆนะฮะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะฮะ
เอาละถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย let's go ในกล่องเราจะมีเป็นบอลจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะฮะ แล้วก็มี pickaxe แล้วก็มีอาหารให้หนึ่ง stack ไป ลุยกันเลยฮะ let's go กล่องแรกจับไว้ก่อน
เอ๊ะได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย อู้ นี่ตัวนี้กำลังจะมี mega ด้วยเร็วๆนี้ โอ้ย เฮ้ยแต่ลืมไป อ่า ใช่ เราจะมี candy ให้ข้างหน้านะฮะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนร่างด้วยแบบการ trade หรือใช้หินเปลี่ยนร่างได้นะฮะ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ตัวที่เป็นร่างแรกอะทำไงครับเนี่ย
ก็อัพจนมันเปลี่ยนร่างเป็นร่างสุดท้ายครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงเวลห้าสิบก็อัพไปถึงเวลห้าสิบนะฮะ โอ้ยค้างเลย โหโลตอม โอ้ อ๋อ แล้วก็พวกตัวที่แบบใช้ item เปลี่ยนร่างเราก็ไม่ให้แบบไม่ให้ใช้ item เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
โอ้โหตัวนี้โอ้โห
อย่างเช่นแบบพวกที่ใช้หินหินธาตุในการแปลงร่างนี่เราก็
เราก็ไม่ใช้ครับ
ทำไม่ได้อะนะ
ไม่ได้ครับ
โอเค
โอ้ตัวดีตัวดีตัวดี อ๋อใช่ เราจะมีการันตีเทพให้หนึ่งกล่องเป็นกล่องสุดท้ายนะฮะ โอ้ใช้นี่ โอ้ใช้นี่ โอ้ใช้นี่อีกแล้ว โอ้ย
เรียบร้อยผมถึงแล้ว
โอเคครับ
อ้าวแต่ตัวสุดท้ายคือตัวอะไร อ๋อ
วู้
โอเคผมรู้แล้วตัวสุดท้ายผมคือตัวอะไร
อ่ามันมันใช้ Master Ball จับไม่ได้ครับพี่ตัวนี้ เอาปลั๊กบอลไป ไม่งั้นพี่ก็เข้า battle เออโอ้ แย่แล้วครับทุกคน แย่แล้ว เอาละมา ในเมื่อคุณพี่หมีถึงคนแรกนะฮะ เราจะมีตู้เนี้ยสุ่มให้นะฮะ สุ่มได้หนึ่งครั้ง วัดดวงไปเลยฮะ จัดเลยฮะ
กดเลยนะ
กดเลยกดเลย
เอาเลย
ได้อะไรครับ
เกลือเค็มๆ
<laughs> เรียบร้อยแตก เอาล่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรา จัดไอเทมเรียนท่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ เราก็จัดทีมแรกกันเสร็จแล้วนะฮะ มา เรามาเริ่ม battle กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งโปเกมอน battle ลู level cap ห้าสิบ เป็น double battle เปิดเปิด มา กดเลยพี่ เราจะทำการเลือกตัวกัน เพื่อลง ก่อนนะฮะ มา เสียงโปเกมอน
โอเคพร้อม
ข้างๆนี่ดัง โอ้ โอ้แต่ละตัว อืม
Intimidate
อืม
เดี๋ยวหมาไม่มี Intimidate ด้วยอะ
ใช่ใช่ ถูกมาเลย โอเค อืม น่าจะไหว ครั้นนะ
ขอโทษทีนะแต่ว่ามี clear body อะเพราะฉะนั้น
โอ้ เอ้ย
ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
แย่ละ
Ability Clear Body จะไม่รับผลจาก Intimidate นะครับ
นี่เอาไปก่อน อืม ไม่เข้าเลย ตัวนั้นเหมือนจะเป็น พืชหิน โอเค งั้นใช้อันนี้ เผื่อไว้เผื่อไว้ เขามีแต่กอสนะแย่นะ
ไม่รู้ธาตุ เอ๊ะ ตัวนี้มันธาตุอะไรนะ
ชาติอะไรนะ อืม โดนไปก่อน โดนไปก่อน โอ้ย เขารีซีดแล้ว ไม่ ไม่นะเฟล เราต้องเปลี่ยน
เข้าเลย
เปลี่ยนตัวก่อนนะฮะ มา ตัวนี้ก็ นี่เลย ท่านี้เลย ตีไปก่อน นี่เวทากรที่ตัวปัญหาของเราจริงๆเลยนะ
โอเค
อืม โอ้ย กิกระเดน โอ้ย
อันนี้อันนี้ดูดแล้วเหรอ
ดูดแล้ว ดูดแล้วแหละ โอ้ รีซีดที่แรงกว่า
นิดเดียว
รีซีดที่แรงกว่ากิกระเดนอีก
เฮ้ยถามจริง อ่ะ
อุ้ย บูเลตพันว่ะ โคตรแรง ตายไหม ไม่ตาย โอ้โห แย่แล้วทุกคน แย่แล้วทุกคน เราจะสู้ได้ไหม อ้า
เบ็ดพันไปก่อน เคลียร์ตัวก่อน
อยู่เบฟเบิร์ดเลย อ่า มา ออกมา
ออกมาก่อน
โอ้โห
อินทิมิเดตไปก่อน
โอ้โห
อุ้ยแต่ว่าตัวนี้มัน มันแรงใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมลง
เอ้าไม่ใช่แมลงเหรอ แล้วตอนนี้มันเป็นอะไรอะ ไม่บอกเลยเอ๊ะ
มันเป็น มันเป็นพืชครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ มันคือพืช
ไม่เป็นไรมันก็แพ้แพ้เหมือนเหมือนกันแหละ แพ้ไฟไง
โอ้ อุ้ย ไฟแฟง โอ้ย ทีมเราไงตัวแพ้ไฟครับเนี่ย อ่ะ ท่านี้แล้วกัน ใช้ไปก่อนเผื่อดี แต่กาโอเอ็นเขาเร็ว นั่นไง
เบรกพัน เดี๋ยวรอ
ตีไม่เข้าเลย
เด
โอ้ย
แต่ว่าอีกาเป็นธาตุเหล็กนะ เอาละ มีแต่ตัวไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย
อ่ะ ท่านี้ โอ้ย เกียร์ลาดอสว่ะ
อินทิมิเดตเหมือนเดิม
เฮ้ยแต่ละตัว
เจรันดอนก็มีอินทิมิเดต
แต่ละตัวของเขานี่แบบ อื้อหือ
ability ค่อนข้างจะแบบดีอยู่นะ
ไปแตะไปดิสตี้บน เอ่อ นี่ไง ท่านี้ก่อน แล้วก็ใช้ท่านี้ไปเลย เผื่อจะใช้กับท่านั้นได้ อืม
เออระเบิด เดี๋ยวเอาเอา Destiny Bond กับฆ่าตัวตายมาเนี่ยนะ
ระเบิดโอ้ โห
โอ้โห
โอ้ โห ระเบิดไม่เข้าเลย ระเบิดไม่เข้าเลย
กาเดนกิกาเดน โอเดียกา โอเดียกามาเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้ ท่านี้แล้วกันอะ
เทพ เวลา
ผมกลัวผมจะโดนสองศูนย์ไง ก็เลยต้องเอามาใช้ก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้
เนี่ยได้ใช้แล้วเนี่ย
อืม
มาเรามา intimidate เข้ากัน
ท่านี้เลย แต่เมทากอสนี่เป็นตัวปัญหาจริงๆ
ยืนนานนะถ้าถ้าธาตุดินก็ตีไม่เข้านะ
ใช
เลวิเท่ตอยู่
เราใช้บุลเลตพันหนึ่ง เข้าไหมเนี่ย ไม่ตาย โอ้โห
เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือไว้ทำไมครับนั่น
เหลือไว้ให้ใช้ท่าบัคอัพไงครับ
แล้วเขาบัคอัพได้ด้วยนะ อย่างแย่ เขาบัฟขึ้นมาแล้ว อะไร เปลี่ยนวิทกรโอ้โห
เปลี่ยนเป็นตะกอสออก
เป็น
กับเบียส
กาเบรียส
โอ้ยฝ่ายคานอนไวกว่า
เฮ้ย มากิน่า มากิน่าธาตุอะไรเนี่ย เหล็ก Fairy เหรอ
คนใช้ คนใช้ก็อ่าใช่ใช่ใช่เหล็กเป็นธาตุเหล็กแฟน
อืม
แสง
โห มากิน่านี่ไม่เคยเห็นใน ไม่เคยเห็นในเกมนี้เลยแบบไม่เคยเห็นมาเกิดเลยจริง ดราก้อนคอ
โอ้ตอนนี้
โอ้โห โอ้โห
ไม่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นนะ
Aura Sphere
แต่ธาตุเหล็กเนี่ย มันก็ต้อง Aura Sphere อยู่แล้ว เราทำอะไรเราก็
อ่า
ไม่มีอะไร
พี่หมีนำไปก่อนหนึ่งศูนย์
อีรอสรอบที่สอง
ตอนนี้พี่หมีนำไปก่อนหนึ่งศูนย์เอา มามาเกมแพ้คนด้วยแพ้มา มาเกมแพ้คนด้วยแพ้
เกมจบอะคนไม่จบ
ไปไปเดี๋ยวเราไปต่อเกมสองกันดีกว่า เอาละเราก็มาต่อเกมสองกันดีกว่า ตอนนี้ผมต้องชนะเพื่อเราจะได้ไปเกมสาม มา
เรื่องนั้นน่ะคงจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะวันนี้อะ
เฮ้ย ไม่ได้ ผมต้องได้ไปเกมสาม มันต้องมีหวัง เพราะฉะนั้น ผมจะเอา โอเค มา โอ้
อุ๊ยชายนี่เลยเหรอ
ไคริวกับไฟเอโร่ฮะ อืม นี่กันเลย แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ โอเค ไฟเกา
โอ้ยพอดีอ่านมาก่อนนะพอดีว่ามี ability ที่กันฟลินได้อะนะเพราะฉะนั้นมันไม่ฟลินหรอก
เฮ้ย Thunder Wave ฮะ
<laughs>
โอ้ย เขามี Thunder Wave ด้วย
นั่น มันจะบินอยู่บนฟ้ากันสองตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ อืม โอเค
โทษทีนะฟลินมาแต่ไม่มีผลนะพอดีว่ากันฟลินได้ เบรกเอา ฉันฉันอ่านขาดยังไงล่ะ
แม่
ก็ ซัดก่อนเลย
Flame Charge เหรอ ใส่ใครอะ
ไม่ ไม่เข้าหรอก
อุ้ย Thunder Punch ไอ้เหี้ยมังกรข้างเอาเลด แล้วก็ Shadow Ball ไปแล้วก็ชา Shadow Ball มาอีกทีไป อย่าติดชาพอ อย่าติดชาพอ โอ้ย Extreme
ไม่ Extreme Speed
Extreme Speed ว่ะ เฮ้ย
กับ Quick Attack ถ้าออกก่อนทั้งนั้นนะแต่ละอย่าง แต่ว่าตายนะ น้องไม่รอด
ไฟโลนี่จริงๆมันเป็นตัว meta ระดับหนึ่งเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันตก meta หรือยังนะ จำได้ว่าเคยเป็น meta เฮ้ยเนียเช่า เนียเช่า อืม เนียเช่านี่ธาตุอะไรนะธาตุต่อสู้ อุ้ย อุ้ย
Thunder Wave
เขาใส่หนักเลย อือเอาเลด เคาน์เตอร์ไม่ทันช้ากว่า แย่แย่แย่ ไปอะไรอีกทีนึง อ่า นี่ไป คุยกาดว่ะไม่เช่า โอ้ย Extreme Speed
อุ๊ยไม่ตาย
อืม เอาเลด
เฮ้ย Confuse มันควรจะตีตัวเองบ้างนะเนี่ย
คาบูท็อปว่ะ อืม นี่ไป คาบูท็อปนี่ โอ้ เฮ้ย Protect ว่ะ ใช้ Protect ก่อนเลยว่ะ Aura Sphere
อาราสเฟีย
งั้นต้อง นี่เลย
อ่ะตัวเลือดน้อยก่อน อย่ารอดเลย
มา
อุ้ยลูกรักเหรอ
มา
โอ้โห
แล้วก็ใช้ท่านี้ โอเค คาบูท็อป คาบูท็อปนี่ร่างแรกมันคือคาบูโตะ ที่เป็นเทพเทนโดหรือเปล่า
ใครเนี่ยฮะ คุณย่าบอกไว้แบบนี้ ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์ เพื่อปกครองทุกสิ่ง ชื่อของฉันคือ เทนโด โซจิ โอ้โห แค่เปิดตัวยังอลังการงานสร้าง
มีแต่ท่ากัน มี Protect มี Detect อะ
โอ้ ยอควาเจ
และท่าส่วนใหญ่เป็นท่า Priority ซะด้วย ได้ตีก่อน
เฮ้ยลาดรีซอสมันตีไม่ได้
ラストリゾート
อืมลีเบด
ได้เพราะว่าใช้ Detect
ตุ้มเดียวเลย อู้อู้มาใส่มาด้วยนี่ ไม่คิดว่าจะใส่มา อุลตร้าแมนไดนาเอ้ย ไม่ใช่ เกนไดนา อู้
Eternal Beam
โคตรแรง ออร่าสเปียร์มา โทษทีนะ
ไม่เข้า
ใช้ไม่ได้กับโปเกมอนผีหรอกท่าต่อสู้
อ่ะลืมไปเลยแต่มีแต่ท่าโจมตีต่อสู้ซะด้วย อ่ะแต่ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเข้าแน่นอน
จะเอาอะไรไปตีไอ้ตัวนั้นดีวะเนี่ย จะเอาอะไรไปชนะมันวะ
ไม่เป็นไร Eternal Beam ใช้แล้วมันต้องพัก turn หนึ่งไม่ได้ตีหรอก
อืมเมกาฮอนไม่เข้าเลย อืม โอ้โห ไม่ตาย
เป็นน้ำฟ้าเหลือสองเนี่ย เราทำให้ตัวเราอึดหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
มา
อ่ะ อย่าบอกว่าใช้ Cosmic Power แน่เลย ใช่ไหม
รู้ซะด้วย
นั่นไง
ขอ
นั่นไง ผมเล่นผมชอบใส่ไงครับ
คุณนี่ไม่ธรรมดาเลยจริง
มันก็เป็นตัวนึงที่ผมชอบเล่นเหมือนกัน แล้วผมก็ชอบใส่เหมือนกัน มีลุก
ๆจะมามีลุกใส่ผมทำไมผมไม่หนีอยู่แล้ว
เฮ้ย ผมหลบไปมิติแฟนตอมฟอร์ก่อน เจ้าอะไรจะตีมันวะเนี่ย อืม ควิกการ์ดว่ะ
ไม่ให้ลด status ไงสถาน stat
โอ
ป้องกัน stat ลด
้ย
ก็อุตส่าห์ buff stat กันมาให้มันมาลด stat ได้ยังไง
โอ้ย Mega Horn ไม่เข้า
หลบได้
โอ้ Phantom Force ยังไม่เข้าเลย
ตำนานแห่งหมู่เกาะเลยจะสู้ตำนานผู้สร้างกำไรได้ไหม
อืม ลองท่านี้ โอ้ย Cosmic Power อีกแล้ว เอ้ย ควรว่ะ แต่ถ้าควรว่ะ อืม Wood Hammer ทำไมจูนิเปอร์บินสูงขนาดนั้น
หายไปจาก map แล้วนะ
เฮ้ย จิราชิว่ะ จิราชิธาตุอะไรวะพลังจิตเหรอใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องไปสนมันหรอก เจทาชิไม่มีอะไรเลย
เปลี่ยนตัวกัน นี่เลย
ไอ้นี่มัน น้ำมือ
อุ้ย โคตรแรง อ่ะ นี่ก่อน แล้วก็อย่างนี้ โอเค ใครจะเอามันลงวะเนี่ย โอ้โห
อีเทิร์นหน้าบีม
เพิ่งจะออกมา
เลือดเต็มอีกแล้ว ผมว่าจิราชิอ่ะ พี่พี่ปั้นเป็นสาย ฮิว ไม่ไม่มีท่าตีเลยจิราชิ มี Healing Wish มี Light Dew มี Lace แล้วก็มี Gravity ซึ่งจะใช้ละตอนนี้ Gravity
เราจะไม่มีเกมสามจริงใช่ไหมเนี่ย อืมเมกาฮอน
หยุดบินได้แล้วไอตัวที่บินทั้งหลายเนี่ย
โอเค จิราชิ
เฮ้ยเดอะบอสเหรอ
ตายนะ โอ้โห จะเอามาลงยังไงวะเนี่ย
ก็เคลียร์ออกมาสักตัวก่อนแล้วกัน
สักพันไม่เข้า โอ้โห
อีเทอร์นาบีม โอ้มีรีโคฟ
เอาเหลือหนึ่งดึงไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาหน้าที่ก็ยังขยับไม่ได้
อืม
เอาไปเลยสองตา
โอ้โหแต่ละท่านี่ตีไม่เข้าสักท่า สมมติถ้ามี fairy ก็ตีไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพิษ อืม
ใช่ใช่ จะบอกอะไรให้ว่านอกจาก Cosmic Power แล้วเขายังมีท่านี้ด้วย
Recovery ตีไม่เข้าเลยพี่จ๋า
พี่จ๋า พี่จ๋า อีเทอร์น่า บีม แต่ก็ไม่เข้า
อืม Eternal Beam มันเป็นท่าอะไรอะท่าประเภทอะไรอะ
มังกร มังกร
อ๋อโอเค
อันนี้เป็น fairy ไง
ใช่ มันเป็น fairy
ใช้ไปงั้นแหละ
โอ้
ไม่ไม่มีอะไรใช้หรอก อีกท่าก็ Cross Poison ไง
อืม เรียบร้อยเลย
ไม่ใช้เพราะว่าเป็นเห็นว่าเป็น fairy ไง
ไป
ถ้าใช้ fairy จะตาย
เอาละครับ เราก็จบกันไปแล้วนะครับ เราก็ได้แพ้พี่หวีเขาสองต่อศูนย์เลยนั่นเอง เป็นที่น่าเสียดายนะครับ วันนี้แค่กีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you goodbye.